มากินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหลายมันสิกินฮอดหัวคนพุ่นละมื้อนี้ลืมฮอดกล่องข้าว คุยกันบ่จบจักเทื่อข่อยละศูนย์พ่อใหญ่แล้วได้มื้อนี้ ตำบักหุ่งแบบ ฝานนะคะบ่แม่นแบบสับนะคะแบบฝานแบบนี้นะคะเห็นอยู่ทาง เอ่อเมืองลาวแถว เอ่อหลวงพระบางก็ตำแม่น้อยก็สิเอานำนะมื้อนี้มื้อนี้เครื่องครบนะคะ ใส่กระเทียมเอ่อใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วแม่น้อยก็จะใส่กระเทียมนะคะแต่ว่าทางเวียงจันทน์เขาสิบ่ตำทางเมืองลาวเขาสิบ่ใส่กระเทียมแม่น้อยใส่กระเทียมแต่ว่าเขาใส่หอมแดงนะคะแม่น้อยก็จะใส่หอมแดงลงไปคือกันค่ะ ตำหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งให้เข้ากันนะคะ มื้อนี้หิวข้าวคักลืมกล่องข้าวพี่น้องเอ้ยยากนำหมู่หมู่ลืมหมู่ขึ้นรถบ่ทันรถเมล์ก็เลยสิไปรับเอาหมู่พอดีกำลังสิออกจากบ้านฟ้าวไปรับเขาย้านเจ้าของบ่ทันโรงเรียนคือกันก็เลยหลงฮอดกล่องข้าวหิวข้าวคักแน่ เขาใส่กะปินำนะคะแม่น้อยก็จะใส่กะปิลงไปโขลกค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่เป็น ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายใส่ลงไปโลดค่ะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลบ่ใส่หลายเพราะว่ามันสิหวานบักกอกวันนี้มีหน่อยได้บักกอกจากเมืองไทยมานะคะ <coughs> มีหน่อยใส่บักถั่วลงไปก่อน ถั่วฝักยาวนะคะ เหยาะๆจักหน่อยให้มันแตกนะคะ มื้อนี้หิวหลายยันเป็นกล้องเขาน้อยขาแม่อยู่ เพราะว่าตำหลายจักสิกินเบิดบ่เพราะตอนเฮ็ดนี่ยันยันแต่บ่อิ่มนะคะ จ้ะจากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ บักเขือกรอบบักเขือคืน บักกอกนะคะ กอก บักเขือเทศนะคะใส่ลงไปเลยให้เหลือแต่ต้นมะฮุงไว้ก่อนนะคะ แล้วมีเราก็จะบีบบักนาวลงไปนะคะ มื้อนี้บ่ใส่บักนาวหลายเพราะว่าบักบักกอกก็สิส้มแล้วแล้วก็น้ำตาลก็บ่ใส่หลายเพราะว่า บักกอกมื้อนี้แม่น้อยซิมแล้วนะคะ มันออกหวานๆส้มๆบักกอกมาแต่เมืองไทยนะคะ แล้วมีเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพราะว่าเรามีกะปิแล้วนะคะ ใส่ลงไปหน่อยเดียวก่อนเราต้องซิมทีหลังนะคะ ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ นี่ว่ามันพอ ยั่วเครื่องให้เข้ากันก่อนนะคะ เนาะเครื่องเข้ากันแล้วบัดนี้แม่น้อยก็จะใส่บักฮุงนะคะบักฮุงฝานเอานะคะ ทางเมืองลาวเขาสิฝานยาวกว่านี้นะคะแต่ว่าแม่น้อยว่ามันกินยากมันม่วนใส่ปากยาก แม่น้อยก็เลยฝานแบบสั้นลงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะมื้อนี้บักฮุงแท้ค่ะซื้อบักฮุงสั่งบักฮุงมาจากร้านไทยนะคะโดยตรงมื้อนี้ปกติจะกินแต่บักฮุงปลอมนะคะโดยมาก มื้อนี้ขอกินแบบเต็มสูตรจักหน่อยนะคะ โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย หิวคักหิวแน่หิวเอาเป็นตาตายเนาะเวลามันหิวข้าวนี่ ชิม อืม แซ่บสมใจอยากคักแน่เลยพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะเวอร์เดี๋ยวเทใส่จานแล้วกินให้เบิ่งนะจ๊ะกับตำบักหุ่งแผ่นนะคะใส่หยังแน่พี่น้องก็เห็นแล้วเนาะค่ะมีบักกอกมีสารพัดนะคะ ยายน้อยจะกินกับลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ กระเทียมเจียวใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ เฮ็ดให้เบิ่งบ่ทันค่ะหิวข้าวหลาย ผักกับก็สิมีผักคะ ผักกระถินแล้วก็สลัดนะคะเฮามากินกันเลยจ้าข่อยหิวแห้งเลยพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้ทาไผแล้วพี่น้องเอ้ยขอกินกับมือหิวข้าวคักมื้อนี้หมดมื้อเลยมื้อนี้ ย่างแต่อยู่ในป่าเนาะเบิดมื้อเนาะลืมของเขาเนาะถามว่ามีบ่ร้านอาหารมีอยู่แต่ว่าร้านอาหารฝรั่งข้อยก็บ่อยากกินเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ผักกระถิน ตำบักหุ่งแบบฝานเอาแบบแผ่นนะคะมื้อนี้แซ่บแซ่บได้บักกอกพร้อม อืม บักกอกก็ใส่ บักเขือเหลืองก็ใส่ บักเขือเปราะก็ใส่ ถั่วก็ใส่ อืม ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อใส่อันใส่กะปิพร้อมใส่หอมแดงพร้อมโอ้แซ่บอืม ที่จริงบักหุ่งเมืองลาว ทาง ทางแถวอั่น หลวงพระบางเขาสิฝานแบบนี้แหละพี่น้องแต่เขาสิฝานยาวๆแม่ใหญ่น้อยว่ามันม่วนใส่ปากยาก ก็เลยย่อส่วนลงนะคะ เพื่อความสะดวกในการกิน แต่ขอบอกว่า อร่อยในโลกของแม่ใหญ่น้อยอีกแล้ว เพราะว่าอย่างเตี้ย มันหิวถึงบ่หิวไม่น้อยก็กินจังซี่ล่ะค่ะ หิวอยู่แล้วล่ะค่ะ ได้ผักกาอีกโอ้ย ตำบักหุ่งหอมกะปิ นัวปลาแดก แซ่บบักกอก โอ้เลิศค่ะเลิศนะคะเลิศค่ะ อืม กินกับลวกเส้นโอ้ยสุดยอด สมใจอยาก มันยังมาแลกก็บ่เอาเด้อตอนนี้เด้อ อืม ตอนมะฮุง แซ่บคักเด้อ สุดๆไปเลย อืมมะกอกพี่น้องเห็นมั้ย มะกอกนะคะมะกอก เปรี้ยวหวานโอ้แซ่บ อืม หวานมะกอก บักกอกลังหน่วยโอ้ลัง ลังพันนี่มันบ่แซ่บเลยพี่น้อง มันออกฝาดอย่างเดียวก็มีเด้ บักกอกมีแบบแซ่บแบบบ่แซ่บอีกเด้ อืม คุยคักๆอืม อยากนำบ่ ยามหิวแล้วว่ามันยังเป็นหยังเหรอพี่น้องเอ้ย เห็นหยังทอ หมดนี่ล่ะ ผักกระถิน มีผักกระถินแล้วขึ้นฮอดอีหยังนอพี่น้องฮู้บ่ ขึ้นฮอดตำเมี่ยงตะไคร้ เนาะใส่ตอนปลาแดกใหญ่ๆข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ เดี๋ยวสิจัดให้สักมื้อ อืม อีกสักคำจัดให้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ กินตั้งหกนาทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องหลายคนก็สิจมให้กินยังโดนกระดักกระดอแท้ขั้นแขว เสียเวลาเวลามากินโชว์กระดักกระดอกันสิบ้าอีกละ โอ้ยไม่ยังไง ตำใส่บักพริกแห้งด้วยค่ะแซ่บด้วยค่ะ เดี๋ยวตำมะฮุ่งนี่คำพริกแห้ง หอมแซ่บเผ็ดแบบบ่เป็นตะตายพริกสดนี่เผ็ดเป็นตะตายอืม เน้นๆเลยค่ะอืม อืม ตอนบักกอก อืม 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 น่ารักจัดใจรักนะจุ๊บจุ๊บ